มา ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาลุยการหาความชันจากเส้นตรง และก็เป็นการสร้างสมการเส้นตรง เดี๋ยวมาลุยกันว่าไอ้สูตรอีกสองสูตรที่เราจะมาลุยในคลิปนี้ที่เรียกว่าสูตรที่เจ็ดกับสูตรที่แปดเนี่ย หน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวคุณน้องหาที่ว่างจดก่อน หาที่ว่างจดก่อน สูตรที่เจ็ด สูตรที่เจ็ด สูตรที่เจ็ดเนี่ยมันจะเป็นการหาความชัน จากเส้นตรง เป็นการหาเป็นความชันจากเส้นตรง ซึ่งความชันเนี่ย เราจะย่อด้วยตัว m ถูกต้องปะ ซึ่งก่อนหน้านี้ พี่ไม่ชัวร์นะว่าสูตรสองหรือสูตรสามเนี่ยเราจะเรียนการหาความชันจากจุดสองจุดที่เป็นเดลต้า y ส่วนเดลต้า x ถ้าเป็นจุดสองจุดใช้เดลต้า y ส่วนเดลต้า x ถ้าให้เส้นตรงมา ใช้สูตรการหาความชันสูตรที่เจ็ดที่พี่กำลังจะให้ ซึ่งถ้าโจทย์กำหนดสมการเส้นตรง อยู่ในรูป ax อยู่ในรูป ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ จะรู้ได้ไงว่าคนคนนี้คือสมการเส้นตรง ให้น้องสังเกตตัวแปรตัวแปรคือ x กับ y a b c เป็นตัวเลขนะ ถ้าตัวแปรกำลังเลขหนึ่งไม่มีกำลังก็คือกำลังหนึ่ง ถ้าตัวแปรกำลังหนึ่งคนนี้ มันคือสมการเส้นตรง ซึ่งการหาความชันจากเส้นตรงมันคือลบ a ส่วน b ก็คือลบหน้า x ส่วนหน้า y ลบหน้า x หน้า x ก็คือ a หน้า y ก็คือ b ลบหน้า x ส่วนหน้า y ยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างเช่น เช่น สมมุติว่าน้องเนี่ยเจอสมการเส้นตรงที่ชื่อว่า สาม เอ็กซ์ ลบ สี่ วาย บวก สิบห้า เท่ากับศูนย์ เขาถามว่าความชันเส้นตรงเส้นนี้เท่ากับเท่าไหร่ น้องก็จะได้ความชันก็คือลบหน้า x ก็คือหน้า x คือเลขสามเนาะ แต่ว่าต้องติดลบให้เขาเป็นลบหน้า x แล้วหารด้วยหน้า y หน้า y คือลบสี่ ความชันคุณน้องจะได้สามส่วนสี่ อ๋อใช่ไหม อีกตัวอย่างหนึ่ง ถ้าโจทย์บอกว่า น้องมีสมการเส้นตรงที่ชื่อว่า เจ็ด เอ็กซ์ บวก สอง วาย แล้วก็ลบสองร้อยเท่ากับศูนย์ วิธีการหาความชันของน้องเนี่ยมันจะตอบลบหน้า x หน้า x คือเลขเจ็ดจะได้ลบเจ็ดส่วนหน้า y ก็คือสองมันจะตอบลบเจ็ดส่วนสอง เนี่ยเป็นสูตรการหาความชันจากเส้นตรง เคลียร์นะเคลียร์นะ ให้น้องจดก่อน เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เราก็จะมาขึ้นสูตรที่แปด สูตรที่แปด สูตรที่แปดเนี่ยมันจะเป็นการสร้างสมการเส้นตรงแหละ อ่าเป็นการสร้างสมการเส้นตรงแหละ ซึ่งออกข้อสอบแน่นอน ไอการสร้างสมการเส้นตรง การสร้างสมการเส้นตรงแหละ ทีนี้วิธีการสร้างสมการเส้นตรงเนี่ย ถ้าเกิดว่าน้องไปเจอโจทย์ ที่เขาสั่งให้น้องเนี่ยหาสมการเส้นตรงของคนนู้นหาสมการเส้นตรงของอันนี้ ให้น้องจำหน้าตาไปเลยว่าสมการเส้นตรงอ่ะ วิธีการสร้างอ่ะมันจะต้องเริ่มต้นด้วยหน้าตาแบบนี้ เขาจะเรียกว่า y ลบ y หนึ่ง เท่ากับ m คูณกับ x ลบ x หนึ่ง คนนี้เป็นรูปแบบสมการเส้นตรงที่เมื่อไรที่เราต้องการสร้างสมการเส้นตรงหรือเมื่อไรที่โจทย์ถามเนี่ย เราจะตั้งต้นด้วยคนนี้ทันที แล้วสมการเส้นตรงที่เราจะสร้างเนี่ยมันจะต้องรู้สองอย่าง เขาต้องการสองอย่างรู้อย่างแรกคือความชัน คือคนนี้ รู้อย่างที่สองเขาเรียกว่าจุดผ่าน ซึ่งจุดผ่านของเราเนี่ย เวลาแทนในสมการอ่ะมันจะชื่อว่าพิกัด x หนึ่ง y หนึ่ง ซึ่งถ้าน้องรู้ m ถ้าน้องรู้ m ที่เป็นความชันรู้ x หนึ่ง y หนึ่ง ที่เป็นจุดผ่านพอน้องเอาไปแทนทั้งหมดอ่ะมันจะติดแค่ x กับ y มันก็จะอยู่คือสมการเส้นตรงของน้องจะต้องติดอยู่ในรูป x กับ y ก็จะเหมือนคนอ่ะก็ก็ก็จะเหมือนก่อนหน้าเนี่ย เนี่ยก็จะเหมือนคนเนี่ย สุดท้ายพอน้องพอน้องแทนจุดผ่านแทนความชันเนี่ยมันก็จะอยู่ในรูปเนี้ยที่มันติดแค่ x กับ y ใช่ไหมอยู่ในรูปเนี้ยที่มันติดแค่ x กับ y ก็ก็จะอยู่ในรูปสมการเส้นตรงที่โจทย์ถาม อ๋อใช่ไหมแต่ทุกครั้งที่มีการสร้าง สมการเส้นตรงเนี่ยคุณน้องต้องตั้งหน้าตาแบบนี้ ต้องตั้งสมการที่หน้าตาแบบนี้แล้วเอาความชันเอาจุดผ่านยัดเข้าไปถึงจะจัดรูปได้อ่าตามนี้นะ ทีนี้ ลุยเลยนะโอเค เดี๋ยวเราลุยผ่านตัวอย่างโจทย์ ก็คือมันจะมีข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองนะมีอยู่สองข้อ ทีนี้ทั้งสองข้อเนี่ยพี่จะดึงมาจากหนังสือสสวททั้งสองข้อเลยอ่ะลุยกัน ข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่าจงหาสมการของเส้นตรงก็คือเอางี้ปกติถ้าโจทย์มีการหาเส้นตรงอ่ะพี่ขออนุญาตขีดชี้ขึ้นแบบนี้ได้ป่ะแต่มันอาจจะไม่ใช่ชี้ขึ้นก็ได้แต่ว่าอยากอาวาดรูปประกอบให้น้อง อาวาดรูปประกอบให้น้องว่าหน้าตามันเป็นประมาณนี้นะ จงหาสมการสมมติว่าคนนี้คือสมการคนนี้คือเส้นตรงที่โจทย์ถาม แล้วโจทย์ถามสมการเส้นตรงอันนี้ที่มันผ่านจุดเจ็ดห้าแสดงว่าจุดเจ็ดห้าเนี่ยมันจะอยู่ในเส้นตรงนี้ มันเป็นจุดผ่านมันเป็นจุดผ่าน และเขาบอกว่ามันขนาน กับอีกเส้นตรงหนึ่ง แสดงว่าอีกเส้นตรงหนึ่งเนี่ย มันจะมีสมการชื่อว่า x บวก สอง วาย บวก สิบสอง เท่ากับศูนย์ สองคนนี้เขาขะอะไรกันคุณน้องเขาขนานเนี่ย พี่ก็เลยตั้งชื่อว่าไอ้สมการไอ้เส้นตรงที่โจทย์ถามชื่อว่า แอล หนึ่ง และอีกคนหนึ่งที่โจทย์ให้มาชื่อว่า แอล สอง ทีนี้เขาก็เลยหาสมการเส้นตรง แอล หนึ่ง ซึ่งการที่น้องจะหาสมการเส้นตรงได้ น้องต้องรู้สองรู้ รู้แรกคือความชัน รู้ที่สองคือจุดผ่าน จุดผ่านรู้อยู่แล้วคือคนเนี้ย เจ็ดห้า ขาดความชัน แต่ไม่ยาก เพราะว่าถ้าเส้นตรงสองเส้นเนี่ย ถ้าคุณน้องจำได้เนี่ย มันขนานกัน ใครเท่ากันนะ ความชันเขาจะเท่ากัน เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยรู้แล้วว่าเฮ้ยไอความชัน แอล หนึ่ง ไม่ยาก เพราะว่าเราหาความชัน แอล สอง ได้แล้ว ซึ่งไอความชัน แอล สอง เนี่ย คุณน้องต้องใช้สูตรเมื่อกี้สูตรที่เจ็ด ที่เป็นการหาความชันจากเส้นตรง เอ็ม แอล สอง อ่ะมันจะเป็นลบหน้า x หน้า x ไม่มีเลขคือเลขหนึ่ง จะเป็นลบหนึ่งส่วนหน้า y คือเลขสอง มันจะตอบลบหนึ่งส่วนสอง ถ้าความชันเส้นที่สอง แอล สอง อ่ะเป็นลบหนึ่งส่วนสอง ของ แอล หนึ่ง ก็ต้องเป็นลบหนึ่งส่วนสองด้วย เพราะว่าเขาขนานกัน ความชันเขาต้องทำไมกัน เขาต้องเท่ากัน เพราะฉะนั้น เอ็ม แอล หนึ่ง อ่ะ มันจะได้เป็นลบหนึ่งส่วนสองด้วย ทีนี้เนี่ยจบแล้ว เพราะว่าถ้าน้องเนี่ยจะหาสมการเส้นตรง แอล หนึ่ง เรารู้ครบแล้ว คนนี้เขาเรียกว่าจุดผ่าน ซึ่งจุดผ่านพี่ขออนุญาตเขียนเป็น x หนึ่ง y หนึ่ง นะ อ่า จุดผ่านน้องจำไว้ว่ามันคือ x หนึ่ง y หนึ่ง เวลาแทนในสมการเส้นตรง คนนี้คือความชันที่น้องจะไปแทนรู้หมดแล้วสองอย่าง เฮ้ยทำไม y หนึ่งทุเรศจัง แบบนี้นะ เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยหาสมการเส้นตรง แอล หนึ่ง ซึ่งสมการเส้นตรงเวลาเขาถามอ่ะ มันจะต้องตั้งต้นด้วย y ลบ y หนึ่ง จำไว้นะ เวลาเราจะสร้างสมการเส้นตรงอ่ะ ตั้งต้นว่า y ลบ y หนึ่ง เท่ากับ m แล้วคูณกับ x ลบ x หนึ่ง ตั้งต้นแบบนี้เสมอ ซึ่ง x หนึ่ง y หนึ่ง y หนึ่ง พี่สังเกตแล้วว่าเราได้เลขห้า x หนึ่ง ได้เลขเจ็ด มันก็จะเป็น y ลบห้า m พี่เก็บไว้ก่อน คูณกับ x แล้วก็ลบเจ็ด เพราะ x หนึ่ง ได้เจ็ด ความชันคนนี้ได้ลบหนึ่งส่วนสอง พี่ก็ยัดเข้าไปเป็นลบหนึ่งส่วนสอง ซึ่งปกติเนี่ย ปกตินะ ส่วนใหญ่นะ เวลาเขาถามสมการเส้นตรงอ่ะ เขาจะเขาจะชอบตอบให้อยู่ในรูปที่เรียกว่า ax บวก by บวก c คือที่ช้อย พี่สังเกตจากที่ช้อยนะ เวลาข้อสอบออกอ่ะ เขาจะชอบจัดให้อยู่ในรูปเนี่ย ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์ ก็คือฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์ เอาฝั่งขวาเป็นศูนย์ แล้วหน้า x เป็นค่าบวก อ่า วิ- วิธีที่เขาจัดรูปคือฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์ แล้วหน้า x เป็นเลขบวก เพราะฉะนั้นเนี่ย คนเนี้ยถ้าถามว่าถูกไหมถูก แต่ว่าพี่ขอจัดรูปให้แบบมันตรงกับช้อยได้ไหม เพราะว่าช้อยที่ข้อสอบออก เขาจะชอบเป็นแบบนี้ พี่ก็เลยทำการไขว้เลขสองไป เวลาไขว้ต้องคูณทั้งสองคนทั้ง y ทั้งลบห้าคุณน้องจะได้ สอง y แล้วก็ลบสิบ แล้วเสร็จแล้วตาลบหนึ่งยัดบ้าง คุณน้องก็เอาลบหนึ่งยัดทั้งคู่ มันจะได้เป็นลบ x แล้วก็บวกเจ็ด คือหน้า x ต้องเป็นบวกเพราะฉะนั้นพี่ย้ายลบ x ไปน้องจะได้ x บวก สอง y แล้วย้ายบวกเจ็ดตามไปเป็นลบสิบเจ็ดคนนี้คือเส้นตรง แอล หนึ่ง ที่โจทย์ถามตอบแล้วอ่าเรียบร้อยนะเดี๋ยวให้คุณน้องจดก่อน โอเคนะ ข้อสอง ในข้อที่สอง เขาบอกว่าหาสมการเส้นตรงนี้เอาพี่ขอมุกเดิมได้ไหมพี่ขอลากเส้นตรงหน้าตาเหมือนเดิม คือมีเส้นตรงเส้นหนึ่ง แล้วเขาบอกว่าผ่านจุดที่ชื่อว่าสาม สอง แต่เส้นตรงเส้นนี้สีม่วงเนี่ย มันดันไปตั้งฉาก เอางี้เส้นสีชมพูมาตั้งฉาก แล้วสมการเส้นเส้นสีชมพูอ่ะมันชื่อว่า สาม เอ็กซ์ ลบ สอง วาย บวก สิบสอง เท่ากับศูนย์ พี่ว่ามุกเดิมอ่ะ ขออนุญาตให้สีม่วงชื่อ แอล หนึ่ง ได้ปะ แล้วสีชมพูชื่อ แอล สอง ได้ปะ ซึ่งข้อนี้เราต้องการ แอล หนึ่ง พอเราต้องการ แอล หนึ่ง ต้องรู้สองรู้รู้ความชันกับจุดผ่านจุดผ่านบอกมาแล้วขาดความชัน ซึ่งน้องสังเกตว่า แอล หนึ่ง กับ แอล สอง เขาตั้งอะไรกัน เขาตั้งฉาก ถ้า แอล หนึ่ง เนี่ยมันตั้งฉากกับ แอล สอง นะ ความชันจะไม่เท่ากัน ความชันเขาจะคูณกันได้ลบหนึ่ง ซึ่ง เอ็ม แอล หนึ่ง คูณ เอ็ม แอล สอง อ่ะ เขาจะได้ลบหนึ่ง ถ้าตั้งฉากกันความชันคูณกันได้ลบหนึ่ง ซึ่งความชันเส้นที่สองเนี่ย พี่จะต้องหามาก่อน เพราะว่าถ้าหามาแล้วพี่ก็จะรู้ความชันเส้นที่หนึ่งทันทีที่โจทย์เขาถาม ความชันก็ใช้สูตรการหาความชันจากเส้นตรงที่เป็นลบหน้า x ก็คือลบสาม ส่วนด้วยหน้า y หน้า y คือลบสอง เขาจะได้สามส่วนสอง เอ็ม แอล สอง อ่ะจะได้สามส่วนสอง ทีนี้ถ้าน้องอยากได้ความชันเส้นตรง แอล หนึ่ง น้องจะต้องหาว่าใครวะที่มาคูณสามส่วนสองแล้วได้ลบหนึ่งวิธีการหานะ ถ้าสมมติน้องนึกเลขไม่ออกนะ ให้น้องสลับสามกับสองแล้วติดลบ คนคนนั้นเนี่ยจะมาคูณสามส่วนสองแล้วลบหนึ่ง เอาใหม่ ถ้าน้องอยากรู้ว่าใครวะที่คูณสามส่วนสองแล้วได้ลบหนึ่งให้น้องสลับสามกับสอง มันจะเป็นสองส่วนสามแล้วติดลบ คนนี้จะเป็น เอ็ม แอล หนึ่ง เพราะว่าเขาคูณกันแล้วได้ลบหนึ่ง ทันไหมเวลาคูณกันไม่ลบหนึ่งหรือตัวอย่างเพิ่ม ตัวอย่างเพิ่ม ถ้าน้องมีเจ็ดส่วนห้า น้องอยากรู้ใครวะที่มาคูณเจ็ดส่วนห้าแล้วได้หนึ่งน้องก็สลับสองคนเนี้ยเป็นห้าส่วนเจ็ดแล้วติดลบเห็นปะ มันจะคูณกันได้ลบหนึ่ง คุณน้องอ๋อใช่ไหม อ๋อนะอ๋อนะ เพราะฉะนั้นพี่ก็รู้ความชันของเส้นตรงเส้นที่หนึ่งแล้ว ว่าเขาจะต้องเป็นลบสองส่วนสาม เพราะฉะนั้น เอ็ม แอล หนึ่งอ่ะมันจะเป็นลบสองส่วนสาม แล้วพี่ก็ไปใส่ในสูตรสมการเส้นตรงเลย ที่เขาจะชื่อว่า y ลบ y หนึ่ง แล้วก็เท่ากับ m คูณ x ลบ x หนึ่ง พี่ใส่ในคนนี้เลย ซึ่งคนนี้มันเป็น x หนึ่ง y หนึ่ง ที่เป็นจุดผ่าน คุณน้องทันใช่ไหม แล้ว y หนึ่ง คือเลขสอง y หนึ่ง คือเลขสอง m ก็คือลบสองส่วนสาม ลบสองส่วนสาม x ลบ x หนึ่ง x หนึ่ง คือเลขสาม แล้วก็ค่อยไขว้ไป พี่ก็เลยไขว้สามคนนี้ย้ายมาคูณทั้งสองคน เขาจะได้ สาม y แล้วก็ลบหก แล้วก็แจกลบสองเข้าไป มันจะได้ลบ สอง x แล้วบวกหก แล้วพี่ก็จับรูปเพื่อให้หน้า x เป็นค่าบวก มันจะได้ สอง x บวกสาม แล้วก็ลบสิบสองเท่ากับศูนย์ คนนี้คือสมการเส้นตรงที่โจทย์ถามจบเกม โอเคนะ ก็สุดท้ายฝากไป ทวนสูตรการหาความชันจากเส้นตรง แล้วก็การสร้างสมการเส้นตรงคนนี้คือคีย์เลยออกข้อสอบแน่นอน อ๋อ รู้สองรู้ความชันกับจุดผ่าน โอเค ไว้มาเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ